ຄລິບນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປປ່ຽນເງິນເນາະ ນັ້ນກໍຄືເອົາເງິນກີບໄປປ່ຽນເປັນເງິນບາດເນາະ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ນັດກັບຄົນຊົນເຜົ່າເນາະ ຄົນຊົນເຜົ່າໄປເນາະ ທີ່ວ່າຂຶ້ນມາຈາກພູດອຍເນາະ ລົງມາຈາກພູດອຍ ພູຕົວນັ້ນເນາະ ເພິ່ນນັດມາຢູ່ໝ່ອງນີ້ຖ້າວ່າຊັ້ນ ແລ້ວກະເພິ່ນຈະປ່ຽນເອົາເງິນບາດມາປ່ຽນເປັນເงิນກີບເນາະ ເຊິ່ງວ່າເງິນບາດຢູ່ໃນລຸ່ມເນາະ ຢູ່ໃນແຖວໃນເມືອງຂອງປະເທດລາວຫັ້ນ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນຂາດແຄນເນາະ ແລ້ວກໍອັດຕາແລກປ່ຽນກໍສູງເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງວ່າເງິນກີບສ່ຳນີ້ເນາະ ປະມານ 20 ປາຍກວ່າລ້ານເນາະ 20 ປາຍກວ່າລ້ານກີບ ຈະແລກເງິນບາດໄດ້ກີ່ໝື່ນບາດເນາະ ເພາະວ່າຄົນໃນເຂດພູດອຍທີ່ເຂົາເຈົ້າຈະລົງມາປ່ຽນນີ້ກໍຄື ເຂົາເຈົ້າຊ່ວງກ່ອນໂຄວິດລະບາດເນາະ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ເຂົ້າໄປທຳງານໄທ ແລ້ວກະສ່ວນຫຼາຍເງິນເດືອນກໍເປັນເງິນບາດໝົດເນາະ ແລ້ວກະຊ່ວງນີ້ໂຄວິດປິດດ່ານ ບໍ່ສາມາດເຂົ້າໄປໄທ ເຂົາເຈົ້າກະຕິດຕໍ່ມາເນາະ ວ່າຢາກເອົາເງິນບາດມາປ່ຽນເປັນເງິນກີບເນາະ. ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາລໍຖ້າອັນຜູ້ທີ່ຈະມາປ່ຽນເງິນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນກໍ 30 ນາທີເນາະ ບໍ່ມາຈັກເທື່ອ ເຮົາກໍເລີຍນຳຂຶ້ນມາ ເກືອບວ່າໄປຮອດບ້ານພູດອຍອີກບ້ານໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າພໍດີເຈີລາວກຳລັງລົงมา ລາວມາທາງຫຼັງ ເຫັນບໍ່? ແລ້ວກໍເລີຍພາລາວມາປ່ຽນຢູ່ເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າໄປປ່ຽນເງິນກັນຢູ່ກາງປ່າກໍມັນອາດຈະບໍ່ປອດໄພປານໃດເນາະ ເພາະວ່າຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເມື່ອກີ້ເນາະ ຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ ລາວລົງມາມັນບໍ່ມີສັນຍານ ລາວນຳຫຼັງເນາະ. ນີ້ຄືຊອຍເຂົ້າບ້ານແອດມິນເນາະ ເມືອງຫົງສາ ແຂວງໄຊຍະບູລີ. ໂອ້ ດຽວເຮົາຈອດລົດແປັບໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາເງິນລົງໄປ. ດຽວເຮົາໄປລຸ້ນນຳກັນເນາະວ່າເງິນຈຳນວນນີ້ເນາະ ເງິນກີບຈຳນວນນີ້ນະ ຈະໄດ້ເງິນບາດປະມານຈັກໝື່ນເນາະ. ເກັບໃສ່ຖົງແປັບໜຶ່ງ. ບາຍດີ.
อ้าวอีขึ้นไปแล้ววะโทรหาเจ้าบ่ได้ไว้ไปจอดอยู่หันไอ้ซ้อนหัน
อืม
ไว้ซื้อเฟอขึ้นไปสิ
ตามกำหนดนั่นติ จอดไปเบิ่งอันบ่อนห้อยรถเขามาไล่หั้นขนาดเนาะ
โอ้รถเฮา
บ่ได้ไปเบิ่งติรถ Hyundai นะแก้วประจำอยู่ผู้ตุ้ยหั้นนะแก้วขัวทาง
อืมเนี่ยหัวบ้านนี่ไปท่าอยู่พุ่น
แปดก็ดูต้นพ่อแม่ประชาชนผู้ใดก็แม่นผู้ที่จน
อืม
ผ่านรถได้รถใหม่แล้วเนาะบักคูณหั้นบ่มีเงินบาท
เออไอ้คุณที่อยากได้นะ
เออ
เราบ่เอาติเรากำลังปลูกเรือน
บ่คูณนี่นะคุณเสี่ยวคูณลูก
ก็เดี๋ยวคูณเคยนำ10บ่แม่นเคยนำแหละ
บ่ จ้องยนต์นะคูณ
แม่เฒ่ายน
แม่เฒ่าซีนะ
แม่เฒ่ายน
เออ
แม่เฒ่ายนนำ10หั่นนะ
เออๆๆๆคูณนั่นน่ะ
เออ
เสี่ยวกันแล้วมันว่า
เขาเอาไปแล้วคันนั้น <laughs> ข้อยเสียดายอยู่
มันอยากได้ มัน
ข้อยออกคันนี้ได้ข้อยก็ซื้อมาไว้เสียดายโฟร์วินยังใหม่เด้ปี15
ตัวใดตัวนี้มีโฟอยู่ติ
โตรถข้อยบ่มีโฟร์รถอีพ่อมีเหรอ
เออ
รถข้อยหั้นรถเตี้ยเด้ข้อยใส่แม็กมันเบิ่งคือสูงซิ
เออ อืมๆ
ข้อยอยากได้โฟร์วินมาเก็บไว้อะเดี๋ยวทุกคนเรามาเบิ่งกันเลยนะว่าเงินบาทจะได้ประมาณเท่าใด อันนี้แม่นเงินกีบที่ว่าอันถูกอยู่22,280,000เนาะ
อืม
แล้วอันนี้ก็คือเงินบาท เดี๋ยวเราสินับเงินบาทเบิ่งว่าจะได้จักหมื่น
ก็ได้อยู่ประจำอยู่ติอยู่เรือนก็ได้
วันเสาร์วันอาทิตย์ข้อยอยู่
อืมประจำการอยู่ไสก็
ข้อยอยู่พลังงานบ่แร่
ห้าม นี่ก็ภาษีรถ โอ้แต่เสียงแน่นตูน
เจ้าเคยเห็นเงินปลอมไหนเงินไทยนะ
เงินตัวบาท เห็น
นี่บ่มีติ
กวดมัดกวดบ้างไหม
ข่อยบ่ฮู้ ข่อยบ่ฮู้ข่อยบ่สู้กวด
เว้า
รับประกันเนาะ
ฮับประกัน
<laughs>
ลอยชนพัน
เอาวะนี่นะทุกคนก็คือเงินกีบ22,800,000เนาะแล้วก็เรทถูกอยู่380ก็คือได้เงินบาทอยู่60,000เนาะ60,000บาทก็คือ1บาทเท่ากับ380กีบเนาะ10,000บาทก็3,800,000กีบแล้วก็100,000บาทก็ถูกอยู่38ล้านเนาะก็ประมาณนี้เนาะแตกเงินมื้อนี้กับเพิ่นลงมาแต่ดอยได้อยู่60,000เงินกีบ22,800,000แล้วเงินบาทได้อยู่60,000บาทโอ้โชคดีอ้ายขอบใจขอบใจนี่เนาะก็คือเพิ่นกลับแล้วเนาะ